สวัสดีครับผมนี่อยู่ช่อง ARM RAYONG ครับ ARM RAYONG จะพาไป ซ้อมรถวันนี้ เริ่มจากการตื่นบนที่นอนเลย8 โมงเช้ากันแล้ว6 โมงเลยไปแล้ว บอกตัวเองยังทันยังทันต้องรีบรีบร้อน พี่น้องใจเย็น ตอนนี้ครับ เพิ่งตื่นจากการ นอนเมื่อคืน วันนี้เราไปซ้อมรถที่คอสามของ5ก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆทุกคนไปชมนะครับว่า มีใครมาซ้อมรถกันบ้างนะครับผม เป็นการซ้อมรถ ที่ EP 1ในปีนี้ เราจะมาซ้อมรถกันว่าใครบ้าง มีใครบ้าง แล้วก็ไปติดตามชมที่สนามเลยครับ เพิ่งตื่นนอนเลย เทียที่สนามเนาะ บ๊ายบาย
ก็หลังจากที่ผมทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ภารกิจก็คือในที่นี้ของผมก็คือ อาบน้ำกินข้าวแปรงฟัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ผมก็จะขับรถออกมาไปสนามซ้อมรถที่สนามคลอง5ครับจังหวัดปทุมธานีครับ ก็เดี๋ยวเราไปนี่แค่เพิ่งออกจากบ้านนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ทางเข้าสนามบรรยากาศสนามเป็นยังไงครับ ผมก็เดินทางมาถึงปากทางเข้าสนามแล้วนะครับ นี่สนามจะเป็น บางกอกแดกอเวนิว ของ5นะครับ ก็บรรยากาศ นี่สนามทางเข้านะ จะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมก็จะมีคนเก็บบัตร ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีใครมาซ้อมรถกันบ้างครับ ที่สนามรูปแบบสนามนะครับผม ไม่ใช่รูปแบบสนามคือสนามทางเข้า ทางเข้าสนามของ5นะครับ เรามาเจอกันตอนซ้อมครับ คนแรกที่เจอครับ ช่างแอร์เมืองนนท์
เรียง
นี่ มาในรูปแบบของอะไรเลยพี่
นะ
นี่อะไร
เงา เงาเข้าเดียว
สเต็ปเครื่องอะไรเนี่ย
นะ
สเต็ปเครื่องอะไร
59
59
ชักยาว
ชักยาว
ชักหมก
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวลองดูสเตอร์ก่อน
หาเตอร์ก่อน
ไม่ได้มานาน
<laughs>
งง
นี่ครับช่างแอร์รถมาซ้อมครับคนแรก นี่ครับรูปแบบสนามคลอง5ครับ บางกอกเด็กอเวนิว ติดตามชมได้เลยครับผม ก็สำหรับARM RAYONG ครับไม่มีอะไรมาก ก็จะมาถึงสนามก็จะเดินเล่นก่อนแป๊บนึง ทำปฏิกิริยากับสภาพร่างกายกับสภาพแดดก่อนตอนนี้แดดร้อนมากโอ้ฮ่า ข้างหลังก็มีก็ช่างแอร์คนเดียวครับตอนนี้ที่มาสนามครับ สถานที่ของห้าจะเปิดเป็นเวลานะครับเปิดเป็น3ตั้งแต่บ่าย3ถึง3ทุ่มนะครับผม เป็นเปิดเฉพาะมอเตอร์ไซค์วันพฤหัสเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าARM RAYONG ซ้อมรถใครบ้างและจะมีใครเข้ามาที่ในสนามบ้างครับครับผมก็การเตรียมความพร้อมของARM RAYONG มีอะไรบ้างมันสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับทุกๆครั้งในการแข่งซ้อมหรือว่าแข่งนะครับ ก็เตรียมความพร้อมใน รูปแบบนี้ก็จะมีแค่เสื้อแขนยาวครับผม เสื้อจากเอตองนะครับผมแล้วก็กางเกงขายาวแล้วก็เป็น รองเท้าผ้าใบนะครับ หมวกกันน็อก นี่ที่ต้องมีครับกฎเหล็กของสนามทุกสนามนะครับต้องมีหมวกกันน็อกแล้วก็รองเท้าผ้าใบกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวนะครับ แล้วก็ถุงมือ นะครับจะไม่ต้องมีด้วย ก็ในวันนี้ รอเนี่ยเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนะครับ รอลูกพี่ทำรถเสร็จ จะเทสให้ดู จังๆเลย ทีมที่สองที่มาครับเป็นทีม นันพระราม5แบบว่าสมหวังแห้วๆ ล้อเอสตอง หน้าหลังเลย นี่ฮะ นันพระราม5แบบว่าสมหวังแห้วๆ มาสองคันครับ
อาจจะเลี้ยวเข้ามาถูก
นี
เลยแม่งนู่นเลย
่ มาแล้วครับผมนาเล็กเมืองนนท์ครับ
โอ้โห มาเนี่ยมาถูกเปล่า ยังไม่รู้เลย
นี่นะรถมาซ้อมสองคัน ลงกึ่งเล็กเมืองนนท์เข้าสุด LMN วงล้อเอสตอง
Motorbike มิเตอร์เล็กเมืองนนท์คาวาซากินินจา Piston 59 S ตองริม ว้าว ริมกันเลย S ริมกันเลยริม S 2ว้าว The first test motorbike มิเตอร์เล็กเมืองนนท์ LVN No finish. Motorbike มิเตอร์แอนนนทบุรีครับ
ออกก็ยังออกเหมือนเดิมนะ154นะ วันก่อน154นะ พักเครื่องเลยหนู เอาอะไรเอา มาจะทีนะ
ว้าว finish 200 meter no finish 400 meter ArmRayong motorbike มิสเตอร์เล็กเมืองนนท์ LMN ครับ Setting 200 meter no finish 400 meter.
ครับ ตอนนี้ก็ซ้อมจนถึง มืดแล้ว เป็นเวลา ตอนนี้อยู่ประมาณทุ่มครึ่งก็ยังไม่จบครับสนามเลิก3 ทุ่มก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับผม ก็ซ้อมตั้งแต่3 โมงเย็นตอนนี้ถึงทุ่มครึ่งแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ArmRayong ได้ซ้อมรถจนเสร็จสิ้นที่เรียบร้อย นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ArmRayong ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ArmRayong ทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ อาจจะเป็น อีกหนึ่งวันที่เราได้ทำการซ้อมรถที่สนามของ5ครับแล้วก็ รู้สึกว่า ได้มี การ ฟิตซ้อมของตัวเองในสภาพร่างกายของตัวเองครับปีนี้น้ำหนักขึ้นมาเยอะเลย ก็จะพยายามควบคุมน้ำหนักเพื่อที่จะแข่งรถต่อนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจ ArmRayong ด้วยนะครับผม